ที่ศาลเจ้าเง็กเซียนฮ่องเต้อำเภอสัตหีบ นายกิติพงศ์กิติคุณ นายอำเภอสัตหีบ ได้เดินทางร่วมมอบข้าวสารน้ำดื่มให้กับประชาชน ในโครงการสัตหีบเพื่อการแบ่งปัน ของนายกิติอุดม ประธานศาลเจ้าเง็กเซียนฮ่องเต้ ที่บูรณาการร่วมกันกับนายอมตะใคร่ครวญผู้บริหารหมู่บ้านนาวีเฮาส์ นายพิสิทธิ์ศรีตพัสโส ผู้บริหารน้ำดื่มไอเพียว นางอรกัญญา ปานวงศ์ประธานชมรมชาวอีสานสัตหีบสัมพันธ์ คุณกนกกรใช้ทูบทอง ประธานหมู่บ้านโชคชัย 4 ร่วมมอบข้าวสารน้ำดื่มปันความสุขให้กับประชาชนสำหรับในวันนี้ทางศาลเจ้าเง็กเซียนฮ่องเต้ ได้ทำการมอบข้าวสาร แก่ผู้ที่ลงทะเบียนไว้จำนวน 100 ราย พบว่าชาวบ้านผู้มารับข้าวสารน้ำดื่มนั้นมีความเดือดร้อน ซึ่งการมอบสามารถต่อลมหายใจให้กับพวกเขา ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในการดำเนินชีวิตในสภาวะปัจจุบัน บางคนถึงกับตื้นตันน้ำตาคลอ ในความมีน้ำใจของเพื่อนมนุษย์ที่ไม่เคยทอดทิ้ง ด้านนายกิติพงศ์กิติคุณกล่าวว่า ขอขอบคุณโครงการสัตหีบเพื่อการแบ่งปัน ที่เล็งเห็นความสำคัญของประชาชนในสัตหีบ ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 โดยเฉพาะความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนที่ไม่ได้ประกอบอาชีพ บางคนต้องหยุดประกอบอาชีพ ความเดือดร้อนก็ตามมา ข้าวปลาอาหารต่างๆ ไม่สามารถหาได้ ในวันนี้ตนขอกล่าวให้กำลังใจกับประชาชนทุกคน และขอยืนยันว่าอำเภอสัตหีบองค์กรต่างๆ ในพื้นที่ จะช่วยเหลือประชาชนต่อไปจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย
ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับทีมสัตหีบเพื่อการแบ่งปันนะครับโดยเฉพาะทีมของศาลเจ้าเฮกเซียนฮ่องเต้ เห็นความสำคัญของพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่นะครับที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด -19 นะครับซึ่งผลกระทบที่เกิดขึ้นนะครับตั้งแต่เกิดโรคมาเนี่ยนะครับเป็นผลกระทบที่แรงนะครับโดยเฉพาะความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนนะครับบางคนไม่ได้ประกอบอาชีพบางคนต้องหยุดประกอบอาชีพนะครับเมื่อมีการหยุดประกอบอาชีพนะครับความเดือดร้อนก็จะตามมานะครับโดยเฉพาะข้าวปลาอาหารต่างๆนะครับพี่น้องประชาชนก็จะไม่สามารถหาเงินหารายได้มาได้นะครับแต่ในวันนี้นะครับก็ทีมสัตหีบแบ่งปันนะครับโดย ศาลเจ้าเฮกเซียนฮ่องเต้นะครับก็ได้รวบรวมนะครับน้ำใจจากพี่น้องประชาชนนะครับที่พอมีกำลังความสามารถนะครับก็ระดมทุนกันช่วยซื้อข้าวสารนะครับน้ำดื่มนะครับเพื่อมามอบให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่แห่งนี้นะครับ เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนนะครับ ให้กับพี่น้องประชาชนในเบื้องต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเองก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะครับ แล้วก็ขอให้กำลังใจนะครับในการต่อสู้ฝ่าฟันนะครับ กับพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ และขอยืนยันว่าทีม อำเภอนะครับ รวมถึงมูลนิธิองค์กรต่างๆ ในพื้นที่นะครับ ทุกคนตั้งใจที่จะช่วยเหลือพวกเราทุกคนนะครับ เพื่อฝ่าฟันวิกฤตในครั้งนี้ครับ